ตอนแรกที่เรา จะโพสต์คลิปอะแล้วเราตั้งค่าเป็นสาธารณะ YouTube เขาก็จะแจ้งเตือนมาว่า ควรจะตั้งค่าเป็นไม่เป็นสาธารณะก่อน หรือไม่ก็เป็นส่วนตัวก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเราไปตั้งเป็นสาธารณะเลยอะโอกาสที่คลิปเราอะจะถูกตรวจแล้วแบบว่า ถ้ามัน แบบมันไม่ถูกกฎของเขาอะมันก็มีโอกาสถูกจำกัดการมองเห็น หรือไม่ก็ถูกจำกัดการสร้างรายได้ได้ อันนี้คือมันก็จะมีผลเลยไง ถ้าไม่ได้รับการตรวจสอบก่อน เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยแนะนำว่าให้เราตั้งค่าเป็นไม่เป็นสาธารณะก่อน แล้วก็ หรือไม่ก็เป็นส่วนตัวไปก่อน รอจนเขาตรวจสอบเสร็จภายใน 20 นาทีอะเขาก็จะก็รอจน 20 นาทีพอคลิปเริ่มโพสต์แล้วเขาพอโพสต์เสร็จเขาก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ ก็รออีก 20 นาที หลังจากนั้นก็ถ้าเขาขึ้นเป็นรูปเหรียญขึ้นมา ก็ให้ พอรูปเหรียญขึ้นมาก็แสดงว่าคลิปนั้นน่ะสร้างรายได้ได้ ก็ค่อยมาตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วก็บันทึก ของเรานี่คือ บางคลิปนี่คือเราก็ คือให้สังเกตดูว่าถ้าคลิปไหนยังลืมที่จะตั้งค่าเป็นสาธารณะมันจะเป็น ยอดวิวมันจะเป็น0อยู่ คนก็ยังไม่เห็นคลิปนั้น เพราะฉะนั้นก็ให้ไปกดตั้งค่าเป็นสาธารณะในคลิปนั้นนะ ก็คือ ถ้าเราไปตั้งค่าที่เป็น สาธารณะและโพสต์เลยอะ คือว่าถ้าเกิดคลิปนั้นมันไม่ได้รับการตรวจสอบก่อนอะแล้วปรากฏว่าคลิปนั้นอะ มันผิดนโยบายของเขาอะ มันก็จะมีผลในการ ถูกลงโทษเลยอะ ที่ว่า คลิปแบบว่าอย่างเช่นเขาก็จำกัดการมองเห็นคลิปนั้นไปเลย หรือไม่ก็เขาก็จะจำกัดการสร้างรายได้คลิปนั้นไปเลยอะ มันก็จะมีการเสียประวัตินะเนาะถ้ามันแบบหลายๆครั้งขึ้นน่ะมันก็อาจจะทำให้แบบเครื่องมือเราถูกยึดไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะควรจะตั้งเป็นไม่เป็นสาธารณะไปก่อนเนาะแล้วก็พอเขาอนุมัติการสร้างรายได้คลิปนั้นแล้วอะตรวจสอบหลังจากตรวจสอบแล้ว มันจะขึ้นรูปเหรียญมานะ ถ้าขึ้นรูปเหรียญเป็นสีเขียว ก็แสดงว่าคลิปนั้นอะเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าขึ้นรูปเหรียญเป็นเหรียญดอลลาร์เนาะเป็นสีเหลืองอะอันนั้นก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ ก็ให้ดูตรงนี้ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะถูกปิดสร้างรายได้ได้ไง เพราะฉะนั้นน่ะ ควรจะตั้งค่าอย่างนี้ไปก่อน ให้เขาตรวจสอบไปก่อน เนาะ แล้วเราค่อย เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าอย่างนี้ไป แล้วเป็นสาธารณะปุ๊บเนี่ย โพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ย พอถูกจำกัดการมองเห็นถูกจำกัดการสร้างรายได้ปุ๊บเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันเสียคะแนนไปเลยไง เสียคะแนนไปเลย แล้วก็ถ้ามันสะสมมากเข้าอ่ะ อาจจะทำให้แบบช่องถูกปิดการสร้างรายได้ได้ไง ควรจะให้เขาตรวจสอบก่อนที่จะเป็นสาธารณะ ก่อนที่จะตั้งค่าเป็นสาธารณะเนาะ เราตั้งค่าไม่เป็นสาธารณะไปก่อน หรือตั้งค่าส่วนตัวไปก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยมาเปิดทีหลังก็ได้ ภายใน 20 นาที เขาตรวจสอบแค่ 20 นาทีเอง